เนี่ยค่ะ อ้าวถ้าสนใจก็ทักมาได้เลย เบอร์โทรนะคะ เบอร์โทรของฮ้อยนิดนะคะ 0646938945 นะคะฮ้อยนิดนะสนใจอยากได้ตัวนี้นะ12,500นะ ก็ทักมาได้เลย หรืออีกตัวก็เป็น13,000เนี่ยไอ้มุมเนี้ย มุมนี้15,000เนาะ15,000มุมนี้15,000นะไม่ใช่13,000 15,000สนใจจะเอา15,000หรือ12,000ก็ทักมาได้เลยนะคะ ต่อรองได้หมดเลย ทุกตัวต่อรองได้นะคะ ทุกตัวต่อรองได้15,000นะเนี่ย หรือจะเอาแม่ลูก แม่ลูกนี่ก็มี เนี่ย 4,000งามงาม แม่ลูกหมื่น 20,000 20,000แยกได้ ลูก4,000แม่16,000สนใจก็ทักมาต่อรองได้เลยนะคะ เนี่ยสวยๆเลยนะ แม่ก็ยังสดๆอยู่เลย ไม่สามารถที่จะตอบโต้กับ FC ได้นะคะ ทางช่อง YouTube เนี่ยค่ะ โอเค โอเค อ้าว ใครสนใจทักมาได้เลยจ้า ขอบคุณห้อยนิดนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ขายดีนะคะ เฮงๆรวยๆค่ะ ไปแล้วเราจะไปมุมนู้นกันแล้วนะคะ <laughs> มีใครอยากดูไม่อยากดูไม่รู้เลย มันไม่มีคอมเมนต์ <laughs> เนี่ยเขาจะนั่งเป็นซุ้มๆกัน มันก็จะเป็นบรรยากาศของการถ้านั่งอย่างนี้ก็คือนั่งเผื่อนั่งต่อรองนะคะ นั่งเผื่อนั่งต่อรองหรือก็ ต่อรองกันจนกว่าจะได้อะเนี่ยที่นั่งนั่ง ข้างล่างแฉะนะข้างล่างแฉะเขาก็จะเอาควายมาไว้ข้างบน นะคะ ประมาณ2 <laughs> ชั่วโมงกว่าแล้วนะคะโอเคขอบคุณทุกคนนะที่เป็นกำลังใจให้ที่มารับชมนะคะเป็นรอบแรกและหรือครั้งแรกที่ถ่ายทอดสดให้นะคะก็อยากให้ทุกท่านได้ดู ในการไลฟ์สด ในบรรยากาศไลฟ์สดแบบนี้จะได้พูดคุยทักทายได้แต่เผอิญแชทมันไม่ขึ้นนะคะอย่างน้อยต้องไปปรับใหม่แล้วนะคะนึกว่าจะได้คุยกับทุกท่านได้นะ ไม่ได้คุยเลยวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณแฟนคลับขอบคุณ FC ที่เป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะทางช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้มากๆนะคะ เอารอบหน้าเดี๋ยวเอาใหม่นะรอบหน้าเดี๋ยวค่อยแก้ไขกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะ2 ชั่วโมงในการไลฟ์นะคะ2 ชั่วโมงในการไลฟ์ณตรงนี้ ก็อยากให้ดูบรรยากาศสดๆบรรยากาศที่พูดคุยนะส่วนมากเนี่ยทางช่อง YouTube จะไม่ได้ดูนะคะก็จะเป็นทางช่อง เฟซซะมากกว่า ข้อดีของการ ดูสดก็คือมันก็จะได้บรรยากาศสดๆแบบนี้ที่พูดคุยกันหรือแบบเราอยากได้อะไรเราก็โทรมาต่อรองได้เลย ถ้าดูคลิป ดูอะไรพวกนี้ก็อาจจะช้าหน่อยแต่ว่าข้อดีของการดูคลิปก็คือมันจะได้ความชัดเจนนะคะชัดอย่างมากเลย ต่อไปก็คงจะเป็นไลฟ์สดนะคะต่อไปก็คงจะเป็นไลฟ์สดต่อไปนี้ก็คือหญิงน้อยก็จะถ่ายให้ทั้งวัวและควายนะคะต่อไปเดี๋ยวจะไปดูที่ตลาดควายแต่ตลาดวัวนะคะแต่จะยังไม่บอกนะว่าตลาดวัวที่ไหนให้ติดตามนะคะให้ทุกคนติดตาม ถ้าติดตามหญิงน้อยจะรู้ว่าจะไปที่ไหนยังไงบ้างนะคะ